油断しないでください。危険はいつ訪れるかわかりませんから。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีก็อยู่ผม Herrscher TV นะครับผมก็สวัสดีก็อยู่กับเนื้อเรื่องนะครับผมบทที่22นะครับผมก็ช้าไป patch หนึ่ง ว่า patch หนึ่งนั่นแหละผมช้าไป patch หนึ่งนะก็ผมไม่ได้เล่นเลย ก็จะทำคลิปก็ไม่ว่างให้ทำคลิปเลยก็ติดสอบติดอะไรตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จภารกิจส่วนตัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปกันผมขาดทุนผมไม่สามารถแลกของรางวัลในกิจกรรมนี้ได้ผมดองไว้แรกๆผมตั้งใจทำคลิปแต่ทำไปทำมาก็ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็เรียบร้อยยาวครับผมนะตามสภาพครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้ก็ช่วงนี้หายไปนานแล้วก็ขออภัยที่ไม่ลงคลิปเป็นอาทิตย์เลยก็นะติดสอบแล้วก็ขี้เกียจด้วยส่วนหนึ่งนะก็หมดไฟอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจทำคลิปไม่ไหว <laughs> ไม่รู้คิดอะไรไม่ค่อยออกนะก็ปล่อยยาวเลยทีนี้แล้วก็ช่วงนี้เสียงอาจจะเป็นเปลี่ยนเพราะว่าผมอยู่นอกสถานที่ก็อาจจะใช้เสียงได้เต็มไม่เต็มประสิทธิภาพมาก โอเคงั้นเราไปเริ่มกับบทที่22กันเลยดีกว่านะครับผมใน EP ที่1นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอนั่งโหลดทรัพยากร CG แป๊บหนึ่งนะครับผมไหนดูซิ ก็จังหวะนี้ก็มาคุยได้ก็ หายไปนาน อ่ะไม่ทันละ ไป นี่เปิดมาก็น่าจะต่อจากเนื้อเรื่องของบทที่แล้วเลยนะ Herrscher ที่8ได้เถอHerrscher ที่8ได้เถอกำเนิดขึ้นในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด <coughs> ร่างนี้มีทั้งความแข็งแกร่งและปรับตัวกับพลังงานฮองไกได้ดีเยี่ยมถือเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบ แต่ที่น่ามหัศจรรย์คือเดิมทีไม่ควรจะมีวิญญาณอยู่ในร่างนี้เพราะเจ้าของเดิมได้ทิ้งร่างนี้เอาไว้ดังนั้นจิตสำนึกที่เกิดจากฮองไกจึงเข้าครอบครองได้อย่างง่ายดาย ทั้งฟูฮัวซึ่งตายและเกิดใหม่ทั้งออปโต้ที่เชื่อมั่นว่าทุกสิ่ง อยู่ภายใต้การควบคุมและเควินซึ่งยังคงปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมรบต่างก็ไม่มีใครคาดคิด ว่าศัตรูตัวฉกาจของฮองไกกลุ่มนี้แหละที่ทำให้แฮชเชอร์ที่8ตื่นขึ้นมาในร่างของฟูฮัวในแคปซูลช่วยชีวิตของซิกเซล โอเค โอ้ไป
ずいぶんと時間がかかりましたね。
พวกเธอมาช้าจังนะ ฉันรอมาตั้งนานแล้ว
待ちくたびれましたよ。記憶の数はそう多くありませんし、
ก็แค่ความทรงจำไม่กี่ช่วงแถมยังเตรียมคนนำทางเอาไว้ให้พวกเธอด้วย
案内人をわざわざ手配したのに、
แต่ทำไมยังใช้เวลานานขนาดนี้อีกล่ะ
どうしてそんなに時間がかかってるんですかね。
เคียน่าและโบเนีย
おや？
หืม ตกใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยเหรอ
驚いてます？すみません。
โทษทีนะแค่อยากเซอร์ไพรส์พวกเธอน่ะ
サプライズでもと思いまして。
แต่ท่าทางจะเลยเถิดไปหน่อย
まあ、少しやり
あなたは誰ですか？
เธอเป็นใคร ฮัวสังเกตเห็นว่าเคียน่าและโบเนียก้าวถอยหลัง
どうしてみんなそう聞くんでしょうね。
ทำไมถึงมีแต่คนถามฉันแบบนี้นะ
私はあなたたちの委員長ですよ。
ฉันก็คือหัวหน้าห้องของพวกเธอไง
同じ姿じゃありませんか。
รู ปลักษณ์ภายนอกไม่ได้เปลี่ยนไปสักหน่อย
くそ。
บ้าชะมัดเป็นแบบนี้ทุกคนเลย
どいつもこいつも。
確かにあんたは委員長そっくりだけど、
เธอคล้ายกับหัวหน้าห้องมาก แต่เขาไม่มีท่าทางแบบนี้
委員長はこんなことし。
そんなの。
ยังไงก็คงไม่ชินสินะ
結局は慣れの問題だよ。ほら。
เฮ้ย พวกหล่อนอยากจะคุยกับเธอแน่
彼女たちはあなたの方がいいみたいですし、
เธอมาอธิบายให้สองคนนี้ฟังหน่อยสิ
あなたから説明してあげてください。
แต่อย่าพูดอะไรที่มันเกินจำเป็นล่ะ
余計なことは言わないように。
あ。
อะ
キアナ、
นี่เคียน่าโบเนีย
ブローニャさん、
พวกเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
元気でしたか？
委員長。
หัวหน้าห้อง ทันใดนั้นพลังที่มองไม่เห็นก็มัดเธอไว้แน่น ทำให้การพูดเพียงไม่กี่คำกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมา
余計なことは言わないようにと言ったでしょ。
บอกแล้วไงว่าอย่าพูดอะไรที่เกินจำเป็น ต้องแข่งกันแฟร์ๆสิเธออย่าได้คิด
公平に競うんですから、不正は許しませんよ。
จะโกงเชียว
ほら、
บอกไปว่าพวกเราเป็นใครก็พอ
私たちの正体を教えてあげればいい。私は、
ฉันคือเฟิงหวงดาวที่ติดอยู่บนตัวเธอก่อนหน้านี้
キアナと共にいたあの都政の羽で、
ส่วนเธอคือฟูฮัว
彼女は、
คนนั้นที่ถูกออปโต้ฆ่าตาย
オットーに殺され微妙に違う気がしますけど。
ฟังดูแปลกๆแฮะ แต่ก็พอไหวละมั้ง
まあいいでしょう。
ฮัวดีดนิ้วจากนั้นเฟิงหวงดาวก็หายไปอย่างรวดเร็ว
委員長に何をしたの？
เธอทำอะไรกับหัวหน้าห้อง
まったく。
เฮ้เฮ้คิดจะทำอะไรน่ะ
何ですか？
ฉันแค่ให้หล่อนไปพักแป๊บเดียวก็เท่านั้นเอง
少し休んでもらっただけです。
ブローニャは
โบเนียไม่เชื่อหรอก
あなたを
なぜです？
ทำไมล่ะ
あなたの企みには何か裏があると、
จุดประสงค์ของเธอต้องมีอะไรมากไปกว่านั้นแน่โบเนียดูออก
ブローニャはそう思います。どうして偽りの退去山を作ったんですか？
ทำไมถึงต้องสร้าง
どうしてブローニャたちに
ภูเขาไถเหวียงเทียมขึ้นมา
委員長の思い出を見せたんですか？
ทำไมถึงต้องให้เราดูความทรงจำของหัวหน้าห้อง
それに、
ทำไมต้องใช้ภาพของพี่สาวคนนั้นมาล่อเรา
どうしてあのお姉さんの姿でブローニャたちを騙したのです。
เธอสามารถปรากฏตัวได้อย่างเปิดเผยแท้ๆ
こんな遠回しなことせず、
ทำไมต้องทำอะไรอ้อมค้อมแบบนี้
堂々と。
一つ、
ประการแรกภูเขาไถเหวียงไม่ใช่ของเทียม
退去山は偽りではありません。
ฉันแค่แก้ไขจิตสำนึกของพวกเธอ
あなたたちの意識に合わせて少し修正を加えただけです。
เพื่อให้ใส่ เรื่องราวที่ออกแบบเข้าไปได้
私の考えたシナリオも多少入っていますが、
นี่เป็นภูเขาไถเหวียงของแท้
二つ。
ประการที่สองฉันอยากให้พวกเธอเข้าใจ
あなたたちに私のことを理解してほしい。昔私は無口で
ฉันมากขึ้น เมื่อก่อนฉันเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดใจมีเรื่องอะไรก็ไม่ยอมบอกคนอื่นจนมักจะทำให้กลายเป็นเรื่องราว
他人に多くを語りませんでした。その結果、多くの過ちを犯しました。
แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้ว
だから私は反省し、正直でいようと思ったのです。
จนมักจะทำให้กลายเป็นเรื่องเป็นราว แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันจะจริงใจกับพวกเธอ
過去の失敗、
ฉันจะให้พวกเธอได้เห็นความล้มเหลว
過ち、
ความผิดพลาด
固執、
ความดื้อดึง
全部あなたたちに見せるように。
ของตัวฉันในสมัยก่อน
そうすれば、
แบบนี้พวกเธอจะได้ตัดสินใจอย่างยุติธรรม
公正な審判を下してくれる。
審判。
ตัดสิน
そして三つ目。
ประการที่ 3 ทำไมพวกเธอถึงต้องใส่ใจเรื่องนี้ด้วย จะแสดงละครทั้งทีก็ต้องให้มันสมจริงไม่ใช่เหรอ
わかりませんか？演出のためですよ。
ถ้าฉันจะนำทางพวกเธอด้วยตัวเอง
私自ら案内していたら、
ความก็แตกนะสิ
せっかくのものがちょうど私の頭の中に封印された人がいました。
แต่บังเอิญว่าในหัวของฉันมีคนคนหนึ่งถูกผนึกอยู่ ฉันลืมสาเหตุไปแล้วแต่หล่อนมีความทรงจำ
原因は覚えていませんが、彼女は完全な記憶と人格がありました。
เสมื อน และบุคลิกภาพที่สมบูรณ์
あなたは間違ってます。
เธอไม่สมควรทำแบบนี้ เฟิงหวงดาวพูดเบาๆอยู่ในหัวของฮัวแต่เธอไม่สนใจ
だから使いました。
ดังนั้นฉันก็เลยใช้หล่อนและใช้อิสระ
できるだけ彼女に自由を与えました。
และให้อิสระกับหล่อนเท่านั้นเท่าที่จะทำได้
これが演出です。
แบบนี้แหละ
あなたたちも見抜けなかったでしょ？
ถึงจะเรียกว่า แสดงละครพวกเธอดูไม่ออกเลยล่ะสิ
でも、
แต่ทำไม
なんでブローニャたちをこのように貶めた目的は
เธอปั่นหัวพวกเราด้วย จุดประสงค์อะไร
一体貶める？
ปั่นหัวงั้นเหรอ ฮัวทำท่าเหมือนถูกกล่าวหา
いつ貶めましたか？
ฉันจะปั่นหัวพวกเธอยังไง
あなたたちは傷つきましたか？
พวกเธอได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า หรือตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า
危険な目に遭いましたか？
พวกเธออยู่ภายใต้การดูแลของฉันตลอดเวลา
すべては私なのに、
แต่พวกเธอกลับรู้สึก
あなたたちは敵意を私に向けるんですね。
เป็นปรปักษ์กับฉันแบบนี้เนี่ยนะ เคียน่ากับโบเนียมองหน้ากัน แม้จะยังไม่แน่ใจว่าคนที่เหมือนฟูฮัว
惑わされないでください、キアナ。
อย่าไปหลงเชื่อนะเคียน่า เจ้านั่น
彼女はブローニャたちと一緒です。
มันก็เหมือนกับพวกเรา
うん。
มันไม่เหมือนพวกเรา
それに私たちは
พวกเราต้องหา
委員長を取り返さないと。
え？
เฮ้ พวกเธอจะลงมือกับฉันงั้นเหรอ
私と戦うつもりですか？いいでしょ
ได้เลย บางทีนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
う。拳で話し合いましょう。
ถ้าไม่สั่งสอนพวกเธอสักหน่อยก็คงจะไม่ยอมเชื่อฟังสินะ
軽く手ほどきしてあげます。おとなしく位置につきました。
โอเค โอ้ โบเนียเอาร่างให้เชื่อมาด้วย สวย อึ๊บ โอ้ แต่ผมแพ้ไทย โบเนียน่าจะชนะไทยอยู่ อึ๊บ ปั๊ม
へえ、
เฮ้ เป็นแฮชเชอร์ที่ไม่สมบูรณ์แบบหรอกเหรอ
不完全なリーチかなるほど。力を抑えて自分が制御できる範囲で戦っていると。
แบบนี้นี่เองพยายามจะกดพลังตัวเองให้ใช้ เพื่อควบคุมเยี่ยมมากทำได้ดีมากเคียน่าอย่ายอมแพ้กับฮองไก
よくできてるね、キアナ。ほら、崩壊に負けないようにしないと。
โอเค โอ้ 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 damage คนละโลก คนละโลกกันเลย สู้เขาโบเนียโอ้ damage โบเนีย
ベルトがコアをあなたに渡したんですね。
ไม่เชื่อว่าเวลจะเอาคอมาให้เธอ
自分と同じ惨めな人生をあなたにまで歩ませる。
ชีวิตของเขาก็แย่พออยู่แล้ว ยังจะพาเธอไปในทางที่แย่
このコアは手放した方がいいでしょ、ブローニャさん。
คอนั้นเป็นลางร้ายไม่เห็นจะมีผลลัพธ์อะไรที่ดีเลย โบเนียยอมแพ้ โบเนียยอมแพ้เถอะ โอเค
審判の時は来た。
โอเค
半人前の律者が手を組んだところで、
ผล การเป็นแฮชเชอร์ โอ้
結果はこんなものです。
โอ้ โอ้ โอ้
まあ、
เฮ้อ
あなたたちが弱いのではなく、私が強すぎるせいです。
ฉันไม่คิดอะไร แต่ฉันไม่โอ้อ่านไม่ทัน
隙が全くない。
ไม่มีช่องว่างเลย โอ้โบเนียเปิดติแล้ว สู้เขาลูก
個性の羽の力すら使ってないのに、このざまです。
ฉันไม่ได้ใช้เฟยห่วงดาวเลยนะ นี่คือพลังที่แท้จริงของหัวหน้าห้องของพวกเธอเข้าใจหรือยัง
キアナ、ブローニャさん、これが私の実力です。
ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
わかりましたか？
どうすれば。
จะทำยังไงดี นั่นสิครับ จะทำไงดี โอ้ โอ้ โอ้
静かに。
นิ่งไว้ นี่ฉันเอง
私です。
อยู่ๆเสียงของฟูฮัวก็ดังขึ้นในหัวของทั้งสองคน
彼女はこの状況を喜ぶあまり、
อย่าเพิ่งสนใจฉันฟังให้ดีนะ เคียน่าโบเนียเขาคือแฮชเชอร์
まだ私には気づいていません。キアナ、ブローニャさん、よく聞いてください。
やっぱりそうだったんだ。
อย่างที่คิดไว้เลยที่แท้พลังของเธอก็มาจาก
あの力の源は
もう終わりですか？
ไม่สู้ต่อแล้วเหรอถ้างั้นก็ดี
それが賢明です。
อยากจะคุยกับพวกเธอ
あなたたちとは話がしたかっただけですし。
โอ้โอ้ขาดอีกพี่เดียว
彼女の体は私のものです。
ร่างที่ใช้นั้นเป็นร่าง
私の記憶に律者人格が混じったせいで、
นั่นคือร่างของฉัน และดูเหมือนความทรงจำของฉันจะประสานเข้ากับบุคลิกของแฮชเชอร์ทำให้เธอเข้าใจผิดว่าเธอก็คือฉัน
彼女は自分のことを私だと思い込んでいた。ん？
หืม พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่
何をしてるんです？
キアナ、
เคียน่าคุยกับหัวหน้าห้อง
委員長と対策を練ってください。ブローニャが時間を稼ぐ。
โอเค ออกให้ห่างจากฟูฮัวให้ได้20 เมตร โอเค
重装ウサギ、ライドオン。
ไปโด ปั๊ม โอเค ได้ใช้โบเนียต่อ
まだやるんですか？
ยังอยากจะสู้ต่ออีกเหรอ
キアナはおしまい？
ฮึบโอเค
キアナの方が賢かったみたいですね。
เขียนหน้าเข้าใจอะไรง่ายแบบนี้ก็ดี กำลังคิดอะไรอยู่ว่าจะมีผู้ตัดสิน
いいでしょう。票が割れるのは嫌ですし、
สองคนมันเยอะไปหน่อย
審判に二人は多いと思っていたんです。
ถ้างั้นผลโหวตก็ออกมาเสมอกันยุ่งยากอีกอย่างกับเธอก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
それに、あなたのことはよく知らないですからね。せいぜいそのバイクで満足い
งั้นก็ขอ สนุกกับการแข่งขัน เฮ้ย หนักแล้วเราเนี่ยฮะ เลอะเทอะเราเนี่ยอะฟูฮัว เอ้ยไม่ใช่ให้เชื่อที่8สิ โอ้ ตายแล้วลูก เอาละเอาได้ควบคุมน้องด้วย เอาวะ โอ้โบเนียวิ่ง โอเค อ้าวผมไม่ได้จับเวลาไว้ เดี๋ยว กี่นาที12 นาที อีกสัก part หนึ่งน่าจะได้ เฮ้ย นี่ไง สำหรับฮองไกแล้วนี่คือแฮชเชอร์ในอุดมคติ แต่ในขณะที่ออปโต้ผลักดันให้ร่างกายของฟูฮัวไปอยู่ฝ่ายฮองไกโดยไม่ได้ตั้งใจการเปลี่ยนแปลงก็ได้เกิดขึ้นอย่างประจวบเหมาะ จิตสำนึกแห่งฮองไกที่เกิดขึ้นใหม่และตื่นขึ้นในหัวของฟูฮัว ฮองไกได้หล่อหลอมบุคลิกภาพพื้นฐานให้กับมันบุคลิก ซึ่งบุคลิกนี้จะผสมผสานกับความทรงจำของร่างกายเพื่อให้เกิดจิตสำนึกที่เป็นเอกลักษณ์ของแฮชเชอร์ การถือกำเนิดขึ้นของแฮชเชอร์ในแต่ละตนต่างก็เป็นเช่นนี้ฮองไกมักจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าแต่ครั้งนี้มักจะ มันประเมินเจ้าของร่าง คนเดิมต่ำไป ความทรงจำนับพันนับหมื่นที่ถูก นับหมื่นปีถูกกระตุ้นกระแสความคิดอันมหาศาลได้ครอบงำบุคลิกของแฮชเชอร์ แฮชเชอร์แฮชเชอร์แฮชเชอร์ แฮชเชอร์อดีตของฟูฮัวเหมือนเป็นเหมือนคลื่นที่พุ่งผ่านพุ่งผ่านจนยากจะ ยับยั้ง ดังนั้นภายใต้สถานการณ์ที่ปราศจากแรงผลักดันจากภายนอกบุคลิกของแฮชเชอร์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่จึงทำให้ฮองไกอยู่ในตำแหน่งที่ด้อยกว่า นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้น โอเคเดี๋ยวผมขอจบ EP แรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราสามารถสนับสนุนผ่านทัวร์เลยตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้ ก็บทที่22มาช้าเดี๋ยวตัวละครรีวิวตัวละครอีกก็ <laughs> นะเดี๋ยวทำให้ครับผมเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงไม่แป๊บนานอยู่อะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็บ๊ายบายแล้วเจอกัน
油断しないでください。危険はいつ訪れるか分かりませんから。